ไม่เคยมานะครั้งแรก
เคยเจอเคยฟังธรรมหลวงตาครั้งหนึ่งเมื่อหกปีที่แล้ว แล้วก็ไม่ได้ฟังเลย แล้วก็เพิ่งจะมาเริ่มฟัง จริงๆจังๆเมื่อเดือนเมษากับพฤษภาที่ผ่านมา เจ้าค่ะ แต่ตอนนี้ก็
ฟังเมื่อหกปีที่แล้วแล้วหายไปไหนนานหลายปีหกปีเพื่อจะกลับมาฟังได้เดือนสองเดือน เหตุใดที่กลับมาฟังอีก
มัน
อยากรู้เหมือนกัน
เอ่อ ทางโลกอะค่ะทางโลกดึงไว้
ทางโลกลากกลับไป อืม
ดึงไว้เอ่อเนื่องจากคนในครอบครัวเนี่ยเขาคิดว่าคนที่เข้าปฏิบัติธรรมเนี่ย จะต้องเจริญรุ่งเรืองทางโลก คือมีเงินหาเงินได้ เข้าวัด เราก็เลยต้องพิสูจน์ตัวเอง ว่าถ้าถึงเวลาเราทำได้เราหาได้อย่างที่เขาต้องการ แล้วตอนนี้มันก็เลยจุดนั้นมาแล้วคือเราพิสูจน์ตัวให้เขาเห็นแล้ว ห้าหกปีที่หายไปคือไปทำออนไลน์แล้วมันก็ได้เงิน ตรงตามวัตถุประสงค์ของสามี ถึงเวลานี้ก็เลยบอกเขาว่าจะเลิกจะวางเพราะว่าอายุเราก็มากแล้วแล้ว ลูกก็ไม่มีห่วงแล้วจบหมดทั้งคู่สามีก็มีธุรกิจเอง เขาก็ดูแลได้ตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะเข้าใจแล้วก็ยอม ในระดับหนึ่ง แต่เวลานี้มันก็ถึงเวลาแล้วเจ้าค่ะ แล้วก็ล่าสุด เอ่อเมื่อ ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เดินออกกำลังกายในหมู่บ้านรอบทะเลสาบ นะเจ้าค่ะ แล้วพอเดินไปเนี่ย ธรรมดาเนี่ยมันจะไม่เห็นชัดขนาดนี้ ถ้าเทียบกันมันจะมีหนึ่งสองสาม สังขารเป็นหนึ่ง สิ่งที่ไปรู้เป็นสองแล้วเหนือกว่านั้นเป็นสาม ธรรมดาเนี่ยโยมจะไม่ค่อยเข้าใจอะไรเท่าไหร่จะเห็นแต่หนึ่งกับสองซะส่วนใหญ่ แต่วันนั้นมันเห็นมันเห็นโดยที่เราไม่ได้ไปทำอะไรเลยมันเห็น ชัดมากเลยว่ามันมีสามอยู่นะ
สามนี่คืออะไร
สามนี่คือใจที่มันเป็นตัวรู้อะค่ะรู้ที่มัน มันนิ่งๆมันไม่เคลื่อน มันอยู่กับที่แต่มันรู้ข้างใน มันรู้มันเห็นทั้งหนึ่งทั้งสอง มันเห็นสังขารที่ กายที่มันเคลื่อน และเห็นข้างในไอ้ระดับสองสิ่งที่ ระดับสองอะค่ะ
เข้าใจเข้าใจ
ค่ะมันมัน มันก็อย่างที่หลวงตาเทศนะคะมันเป็น อีบ้าไอ้บ้าที่มันพาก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  แต่โยมก็ไม่ได้ไปใส่ใจตรงนั้นก็ก็เห็นมันเฉยๆก็เห็นมันเฉยๆแต่ก็ไม่ค่อยได้ไปตามต่ออะไรกับมันเราเราก็เห็นแค่เนี้ย แต่ในชีวิตจริงก็ก็ไม่ได้อยู่กับตรงนี้เท่าไหร่เพราะว่ามันมีอะไรดึงให้เยอะทีนี้ก็เลยจะกลับมาว่า ควรจะ มันจะสิ้นไอ้ตัวสองเนี่ย ได้ยังไง ที่เราไม่ไป สิ้น สิ้นผู้เสวยไอ้ตัวสองอะค่ะแล้วมันถึงจะอิสระอะ ไม่รู้จะมัน
วันที่สามมันเนี่ยทำให้เกิดไม่ตายนะ
อ่า
มันที่เสวยหนึ่งกับสองเอง มันที่เสวยสิ่งที่ถูกรู้และผู้รู้มันเอง ไม่ไปถึงทำให้เกิดไม่ตายอันที่สาม มันธรรมชาติที่ได้แต่รู้แต่มันไม่มีตัวตนรูปลักษณ์
คือปล่อยมันไปธรรมดาใช่ไหมคะปล่อยมันไปธรรมดาเลยคือมันจะเกิดก็เกิดไปเราก็ไม่ต้องไป
เพราะว่าใจเมื่อใจไปทำให้เกิดไม่ตายมันมันว่างเปล่าเหมือนท้องฟ้าเหมือนดังอวกาศมันก็จะไม่ยึดมันเอง มันไม่ยึดของมันเอง ไม่ใช่เราเป็นผู้ปล่อยวางหรือเราไม่ยึด แต่มันไม่ยึดเรา เราเป็นหนึ่งกับสองคือ เป็นสังขารปรุงแต่งเป็นสิ่งที่ถูกรู้และผู้รู้แล้วก็ผู้พูดผู้พากก็อยู่ในเราหมด แต่ธรรมชาติที่รู้เราอ่ะมันเป็นสามมันคือธรรมชาติพุทธะที่ทำให้เกิดไม่ตายมันไม่มีอะไรปรากฏ มันจะสิ้นยึดเราไปเอง มันสิ้นของมันเองมันไม่ยึดของเราเองมันไม่ยึดเราเองไม่ใช่เราไปปฏิบัติให้เราไม่ยึด ถ้าไอ้ที่คิดว่าเราจะหาทางให้ไม่ยึดอ่ะอันนี้มันผิดเพราะมันเอาตัวเราไปปฏิบัติไปหาทาง
ก็เห็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนมัน
สุดท้ายมันก็เป็นใจที่มัน
วางไปเอง
เปล่าเองเป็นความว่างเปล่าเองมันไม่ยึดของมันเอง
อ๋อ คือก็ เห็นอย่างที่เห็นอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ แต่สุดท้ายมันก็มั่นคงในรู้มั่นคงใน รู้ที่ว่างเปล่ามันก็จะไม่ไปยุ่งกับสังขารเอง
อ๋อ คือสรุป
สังขารร่างกายจิตใจเราเอง
ค่ะไม่ให้ค่าทั้ง
สิ่งที่ถูกรู้และผู้รู้คือร่างกายเราจิตใจเรานี่แน่เป็นผู้รู้แล้วก็เป็นผู้ผู้พูดพลาดตลอดเวลา
อ๋อ อย่างเงี้ยที่ถึงเลือกว่าสักแต่ว่ารู้ใช่ไหมคะรู้โดยที่
ใช่เป็นสักแต่ว่ารู้ที่เป็นเป็นธาตุรู้ที่เป็นอันที่สามของเขาเองไม่ใช่เป็นตัวเราสักแต่ว่ารู้
โดยที่เราไม่ ต้องไปต่อมันเลยเราไม่ต้องต่อต่อเขาเลยรู้ตัดจบตัดจบ
มันไม่มีตัดจบเพราะว่าธรรมชาติรู้มันได้แต่รู้ไอ้ตัดจบคืออันนั้นเราไปตัดจบ
อ๋อโอเค ค่ะ มันจะจบตอนไหนก็จบ
มันเป็นเรื่องของของธาตุรู้ไม่เกี่ยวกับตอนว่าตัดจบไอ้ที่ตัดจบมันคือเอาตัวเราไปตัดจบ
อ๋อ อ๋อ อ๋อเจ้าค่ะเราหนีมันเพื่อที่จะให้มันเร็วแต่จริงๆมันผิด
ใช่ใช่ ใช่ แต่ธรรมชาติรู้มันไม่เกี่ยวกับสังขารไม่เกี่ยวกับตัวเราร่างกายจิตใจของเราที่เป็นสิ่งที่ถูกรู้กับผู้รู้
อืม อ๋อ
มันอยู่กับธรรมชาติที่สามอ่ะที่เป็นพุทธะ ทำให้เกิดไม่ตาย
เจ้าค่ะเอ่อใช้วิธีการอย่างเงี้ยในชีวิตประจำวัน
เห็นเห็นเห็นแล้วก็รู้เอ๊ะก็เป็นใจใจมันว่างเปล่าในท่ามกลาง
เห็น
ร่างกายจิตใจเราพูดไม่หยุดบ่นไม่หยุดเป็นเหมือนคนบ้าแต่ใจว่างเปล่า
อ๋อ
ตลอดเวลา
อ๋อ
มันเป็นธรรมชาติคนละธรรมชาติ
อ๋อเข้าใจแล้วเจ้าค่ะและอีกอย่างหนึ่งเจ้าค่ะหลวงตาเวลาเรานั่งสมาธิเนี่ยเพราะว่าโยมไม่ได้นั่งเลย จะ ทำยังไง
มันอยู่ที่ปัจจุบันขณะทุกปัจจุบันขณะมันอยู่ที่ว่า ร่างกายจิตใจเราเป็นสังขารปรุงแต่งแต่ใจแท้ๆเป็นธรรมไม่ปรุงแต่ง มันว่างเปล่าเหมือนดั่งท้องฟ้าเหมือนดั่งอวกาศ
คล้ายๆกับ ตอนเราลืมตา
ใช่ใช่ตลอดเวลา จนกระทั่งมันสามารถเป็นได้ตลอดเวลา
อืม อืมเจ้าค่ะ กราบเจ้าค่ะเข้าใจแล้วเจ้าค่ะจะ เจ้าค่ะ
สาธุ
สาธุเจ้าค่ะ
น่าสนใจมากคือหกปีฟังมาแล้วก็เว้นไปหกปี สามีบอกว่าปฏิถ้าปฏิบัติธรรมต้องหาเงินให้ได้ต้องต้องต้องร่ำรวยต้องอะไรแล้วไป แล้วก็ไปหาเงินได้อย่างที่สามีว่า หกปีกลับมาฟังใหม่เพื่อฟัง แล้วก็มาเข้าใจถึงธรรมอันนี้ได้เลยโอ้โหแบบ มันเป็นมันมันน่าทึ่งใช่ไหมหมอน่าทึ่ง ทุกคนไหม ไอ้ตรงนี้มัน คือมันหกปีห่างไปแล้วกลับมาได้ขนาดนี้ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ มันทำไมเข้าไปถึงธรรมชาติที่มันไม่เกิดไม่ตาย อันที่สามได้ อันที่หนึ่งเป็นคือร่างกายอันที่หนึ่งกับที่สองคือร่างกายจิตใจเราเป็นขันธ์ห้าเนี่ยที่เป็นไอ้ธรรมชาติที่ถูกรู้กับอารมณ์ที่ถูกรู้กับไอ้ผู้รู้เนี่ยผู้รู้ก็คือก็คือวิญญาณขันธ์ทำงานร่วมเจตสิกเวทนาสัญญาสังขารอีกสามขันธ์ เวลาไปรู้แล้วมันก็มาเป็นผู้พูดผู้ภาคเพราะฉะนั้นไอ้หนึ่งกับสองก็คือร่างกายจิตใจเราเนี่ยสามมันคือสภาพที่พ้นร่างกายจิตใจเราไปข้ามพ้นสังขารเป็นทำให้เกิดไม่ตาย มันเห็นความไม่ ไม่ไม่เกิดไม่ดับในท่ามกลางความเกิดดับเห็นความไม่ปรุงแต่งในท่ามกลางความปรุงแต่งเห็นความไม่เคลื่อนไหวไม่ไหวจริงไม่กระดุกกระดิกในท่ามกลางกระดุกกระดิก เห็นความเงียบความสงบในท่ามกลางความเสียงดังในท่ามกลางกระเพื่อมในท่ามกลางความวุ่นวาย เห็นความว่าง ในความไม่ว่างในความมีในความปรุงแต่ง เห็นความไม่มีในความมี นั่นแหละคืออันที่สาม คือมันเป็นความเป็นมันคือความรู้ออกมาจากใจเป็นใจพบใจที่เป็นความไม่มีในท่ามกลางความมี เป็นใจที่ไม่ไม่มีในท่ามกลางความมีเป็นใจที่ว่างเปล่าในท่ามกลางความมี เป็นใจที่เป็นไซเลนต์เงียบในท่ามกลางเสียงดัง มันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไป แล้วก็ใจที่สงบในท่ามกลางความวุ่นวายมันจะเป็นใจที่เป็นตรงกันข้ามกับความปรุงแต่งความวุ่นวายเพราะใจมันความไม่ปรุงแต่ง มันไม่ใช่ขันธ์ห้ามันพ้นจากสภาพขันธ์ห้าแล้วพ้นจากจิตปรุงแต่งโดยสิ้นเชิง เข้าใจไหม แต่เก่งมากนะ ไม่ฟังตั้งหกปีแล้วมาพอเริ่มฟังก็กลับลำได้มาเป็นธรรมขั้นถึงขั้นนี้ได้ สนใจอยากถามเขาไหม อยากถามไหมหมออยากถามไหม อ่าอยากถามก็ให้ให้เขาตอบดูที่มันจะได้ไม่หลงเขาจะได้มั่นคงในธรรม มั่นคงในรู้ เออเพื่อถามเนี่ยเพื่อจะให้เรามั่นคงในรู้
กับกับ กับขอโอกาสนะครับกับขอโอกาสคุณอะไรนะ
มนทชาค่ะ
มนทชา
มนทชามนทชา
คือคือคือคุณมนทชาในช่วงหกปีที่ที่หายไปเนี่ย คือหายไปแบบศูนย์เลยหรือว่าติดตามอยู่เพียงแต่ไม่ได้เข้าวัดเฉยๆไม่ฟังเลย
ไม่ได้ฟังเลยค่ะ ธรรมะของหลวงตาไม่เด้งมาหาเลยไม่เด้งมาหาใน YouTube ไม่เด้งมาหาเลยแต่อาจจะมีองค์อื่นที่เด้งมาแต่เราก็
อืมอืม
ไม่ได้ concentrate ตรงนี้เรา concentrate ทางโลกเพราะว่าตอนนั้นได้เงินเยอะหาได้ก็มีความโลภ มันมีความโลภ
อืม
นะคะมันมีความโลภเพื่อที่จะ เราจะพิสูจน์ให้สามีเห็นเพราะว่าสามีเราเป็นคนดี แต่ไม่เข้าวัดไม่เลือกนิพพานแต่เขาเจริญทางโลกเขาก็เอาตัวเขาเป็นบรรทัดฐานว่าไม่จำเป็นต้องเข้าวัด เขาปฏิบัติดี ความคิดเขาเป็นแบบนั้นเราก็เลยว่ามันหนักมันหนักที่เรามากและลูกก็เลยต้องไปตามเขาเพราะว่าเขาเป็นคน support เงินทุกอย่าง เราไม่ได้เป็นหาคนหาเงินเนี่ยมันมันทุกข์นะคะมันทุกข์เพราะว่าเหมือนเราเนี่ยเราต้องอยู่ใต้ control ของเขาจนวันหนึ่งเนี่ยเรามา มันออนไลน์เรื่องจากโควิดและเรามา มาค้าขายแล้วมันได้เขาเห็นในความพยายามในความตั้งใจของเราแล้วเขาเห็นว่าเอ้ยเราหาได้เขาก็ อ่อนลงแต่ไม่ไม่ได้หาได้ถึงเขาแต่เขาก็ อ่อนลงนิดนึง จนมาถึงวันนี้ค่ะแต่เขาก็ยังไม่ได้อะไรนะแต่เขาก็เหมือนเขาก็ยอมเราก็บอกว่าเราจะหยุดแล้วนะเราจะหยุดละเดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายเราเราจะไม่ทำละ และเราไม่ได้ใช้เงินอะไรเยอะเราไม่ได้ฟุ่มเฟือยเท่าที่คุณให้เราเราอยู่ได้ นะคะจะเป็นทางโลกซะเยอะแต่ว่าก็จะมีธรรมะที่ฟัง ก็ก็ฟังนะคะแต่ว่าไม่ไม่ใช่ของหลวงตาแต่ก็เป็นแนวที่ว่า คือจริงๆไอ้ตัวรู้เนี่ยมันมันมันได้มานานละแต่ว่าไม่รู้จะไปยังไง ไม่รู้จะไปยังไงเพราะว่าคนที่เป็นแนวเนี้ยไม่มีมีแต่คนที่นั่งสมาธิเยอะๆแล้วเป็นคนที่ หกปีไม่ได้นั่งสมาธิเลยไม่ค่อยได้อยู่กับสมาธิก็ยังบอกว่าเราไม่ได้อยู่ในรูปแบบเลยนะแต่เราอยู่กับของจริงเราเห็นสิ่งที่มันกระทบเราจริงๆจากจากสภาพการจริงๆใครมากระทบเราเราเห็นจริงๆใจเราเห็นจริงๆมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยแต่โชคดีมีกัลยาณมิตรคือน้องคนหนึ่งซึ่ง เขาน่าจะปฏิบัติได้เขาจะเป็นไกด์ไลน์เวลาเราเราสงสัยอะไรที่เราเอ๊ะมี question เขาก็จะเหมือนเหมือนเขาจะรู้เขาจะ get เขาจะถึงเราทันทีแต่เขาก็จะไม่ไม่ชี้ทางไม่บอกเพียงแต่ว่าเขาให้แนว เขาให้แนวว่าพี่ลองกลับมาฟังหลวงตาไหม เขาให้แนวมาเราก็อืมเรากลับมาฟังหลวงตาอีกที ธรรมของหลวงตามันตรงกับเราสภาวะตอนนั้นพอดี ไอ้หนึ่งสองแต่ว่าสามเนี่ยเพิ่งมากระจ่างเมื่อ เมื่อสองสามวันนี้เองนี่ค่ะ ทั้งทั้งจริงๆอย่างที่หลวงตาบอกเลยว่าสามมันมีอยู่แล้วแต่เราไม่เห็นมันจริงๆเรามัวแต่ เอาไอ้สองเนี่ยไปจ้องแล้วเราก็ตั้งรู้มันไว้อย่างนั้นน่ะคามันไว้อย่างนั้นน่ะ พอทีเนี้ยพอวันนั้นไปเดินน่ะรอบทะเลสาบเนื่องจากว่า สามีจ้างออกกำลังกายคือตอนนี้คือเขากลับมาแบบ คือ เราไม่ออกกำลังกายเขาก็จ้างเราเดินออกกำลังกายทุกวันเราก็เออเอา แล้วเราก็ไปเดินแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเราได้ ไอ้ตัวที่สามมาจาก จากการเดินรอบทะเลสาบซึ่งมัน มันเออมันเหลือเชื่อค่ะมันมันเป็นอะไรที่แบบ ทั้งทั้งจริงๆถ้ามาเทียบกันมันก็มีอยู่แล้วแต่ทำไมตอนนั้นตอนนั้นเหมือนพยายามอยาก อยากได้อะอยากถึงนิพพานตอนนี้ก็วางเลยแบบว่าขอไม่ตกอบายพอละไม่ต้องคาดหวังมากก็เลยก็เลยใจก็เลยรู้สึกว่า ไม่ไม่ดิ้นรนมันก็เลยมันก็เลยเห็นนะคะพอเห็นแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วต้องต้องหาหลวงตาก่อนละว่าว่ามันเพราะว่าไอ้สิ่งที่เราได้แบบนี้มันมันไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นเขาได้จากการนั่งสมาธิแต่เราอ่ะได้จาก การที่เราอยู่ในชีวิตประจำวัน ซึ่งมันต่างกับคนทั่วไปเยอะพูดกับใครก็ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่เข้าใจเราเราก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เรา เราเก็ตเนี่ยมันมันถูกหรือมันผิดมันก็เลยต้อง มาหาหลวงตานะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ
แสดงว่าความความเข้าใจเรื่องผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้เนี่ยเป็นมานานแล้ว ก่อนก่อนที่จะเลิกฟังหลวงตานี่เป็นมานานแล้ว
ใช่ใช่ ใช่มันได้มานานแล้ว
แล้วแล้วแล้วตัวที่สามเนี่ยเคยได้มาก่อนไหม
ไม่ได้ค่ะไม่ได้เพียงแต่ว่าเวลาเราอยู่บ้านเนี่ย
ไม่ได้
ตอนนั้นแค่หนึ่งกับสองเนี่ย พอเราเห็นตัวที่สองปุ๊บวิเรามีความรู้สึกว่า เฮ้ยมันขนลุกมันทำไมปิติมันเกิดวะทำไมมันเฮ้ยทำไมเราเห็น เราเห็นอาการวะ ทำไมเราอยู่ทำงานบ้านทำไมเราเห็น เราเห็นอะไรที่มันมาซ้อนเราวะเราเห็นตอนที่เราอยู่อย่างเงี้ยค่ะไอ้หนึ่งกับสองเนี่ย
อืม อืม
มันมัน มันมันได้มามานาน
ก็ช่วงที่หกปีที่ทำงานที่ที่ว่าไม่ไม่ปฏิบัติธรรมก็เห็นอย่างนี้อยู่แล้วเห็นอย่างนี้
เห็นค่ะเห็น
ก็คือเห็นอย่างนี้มาเรื่อยๆอยู่แล้ว
เห็นค่ะเห็นแต่ว่าไม่ได้เห็นทุกขณะนะคะ
อยู่เรื่อย อ่า
ไม่ได้เห็นทุกขณะ ถ้าเราเหมือนกับว่าเรา เราตั้งมั่นอะ
อืม
เราเราจะเห็นค่ะแต่ถ้าเราเผลอไผลไปกับทางโลกไม่เห็นนะคะเห็นอีกทีก็
อืมอืม อืม
เช้าวันหนึ่งก็เป็นเย็นอีกวันหนึ่งแล้วถึงจะปุ๊บขึ้นมา
อืม
อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันมีมาอยู่แล้ว
ครับตอนที่ตัวที่สามที่เห็นนะตอนนั้นได้ฟังไฟล์หลวงตาก่อนไหมก่อนเห็นไหม
เวลาเดินเนี่ยก็จะฟังไฟหลวงตานะ
ก่อน ก่อนก่อนที่จะเห็นเนี่ยเคยฟังไฟล์หลวงตามาเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งไหมว่าเอ๊ะหลวงตาเคยพูดตัวที่สามความไม่เกิดไม่ดับ
เออก็ก็ เออฟังหลวงตามาเมษากับพฤษภาเนี่ยค่ะมัน
อืมอืมอืม
ก็ปีนี้
คือ
สองเดือนปีนี้ฟังฟัง
เมษาพฤษภาปีนี้
ใช่ค่ะ
หาฟัง
ก็ปีตอนนี้ก็เดือนพฤษภาก็ฟังนี่เนี่ย
ใช่ก็ฟังแล้ว
นี่นี่มิถุนา
ฟังก็มานี่เลย
ฟังแล้วฟังแล้ว
ใช่ค่ะพอมิถุนาเนี่ยเพิ่งเดินออกกำลังกายเมื่อสองสามวันที่ผ่านมา แล้วมัน แล้วมันเห็นตัวที่สามแบบ
อ๋อมันหนึ่งกับสองขาหนึ่งกับสองนานแล้วคือสิ่งที่ถูกรู้กับผู้รู้แล้วไปขาผู้รู้ขาผู้รู้อยู่นาน
เออ ใช่ค่ะใช่ใช่
แล้วก็เลยไป ไปต่อไม่ได้ก็ไปทำงานหกปี
มันยังไม่ถึงเวลา
พอมาทีมาฟังตัวที่สามเลย คือปล่อยวางผู้รู้เลยโอ้
ค่ะ
อะว่าไงซักเลยอ้าวก็ไปอย่างงี้มาได้ไงคน
คือคือคือตอนตอนตอนที่ตัวที่สามที่เจอเนี่ยตอนนั้นที่เดินเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังอะไรก็ยังดูตัวที่หนึ่งตัวที่สองไปเรื่อยๆงั้นหรือเปล่าตอนที่ไปเดินเนี่ยนะ
ใช่ค่ะตอนเดินเนี่ยเราก็เห็นเราก็เห็นละ เออเห็นหนึ่งเห็นสองแต่ก็ไม่พยายามไปแปลความหมายเพราะถ้าแปลความหมายเดี๋ยวมันไปหลงสังขารอีกก็เลยให้มันเห็นเป็นธรรมดาไป
ไปเรื่อยๆ
เห็นมันเป็นธรรมดาไปเพราะเราเห็นเป็นธรรมดาไปเห็นหนึ่งเห็นสองทีนี้ เราก็เห็นไอ้สามเนี่ยโอ้โหมันช่าง กว้างใหญ่ไพศาลเนอะมันมันแบบ มันทุกอนูอย่างที่ นั่นนะคะแล้วมันก็ แล้วมันก็ทำให้เราเห็นว่าเนี่ย มันไอตัวผู้ผู้ผู้ภาคเราไม่ได้ไปแปลมันมันก็จะเห็นมันขยับและไอตัวนี้มันก็ขยับมันก็เห็นเป็นสามใหญ่กว่าสองสองคุมในหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยมัน ไม่มีใครยืนยันได้ก็เลยต้องมาว่าอย่างเงี้ยเรายังไงคือเราไม่รู้จะไปทางไหนอะค่ะมันก็เลย
พอพอเข้าใจ
ค่ะ
พอพอพอเข้าใจก็อยู่ครับว่าจริงก็ก็คือจริงๆแล้วมันก็มันก็ดีตรงที่ว่าเราไม่ได้คาดหวังตัวที่สาม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
เราเห็นตัวที่หนึ่งที่สองเนี่ยมันเป็นสังขารปรุงแต่ง
ค่ะ
เราจะไม่ได้คาดหวังอะไร
ค่ะ
เออนั่นก็เท่ากับมันปล่อยวางไม่ได้ยึดมั่นถือมั่น
ค่ะ
ไอ้ตัวที่สามมันก็เลยปรากฏให้เห็น